ผัด
จ้ะ
ข้าวผัดหนึ่งจานน้ำสั่งด้วย
น้ำคู่ น้ำแม่ด้วย
อืมอืมอืม
แก้ว แต่จานนะคะ
จ้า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 
อันคู่
เอาอร่อยอร่อยนะ
ตำก่อน
จ้า
เอาผัด เอาผัดคู่
จ้าจ้าจ้า
เอาผัดคู่
เสร็จยังจ้า รอนานแล้วเนี่ย ข้าวผัดได้ยัง
ได้
ได้แล้วเหรอมา
จ้า
จ้า
ไอหิบ ไอหิบ
อืม
ไอหิบ กล่อง ไอหิบ
อืมอืมอืม
เอาผมมาก่อน
เอาเสิ อุ้ย เสิร์ฟน้ำก่อนเหรอ
น้ำก่อน
อืม
เชฟ
ไหนข้าวผัดมายัง เอาเสิร์ฟน้ำก่อนนะ
ก่อน นี่ก่อน เชฟก่อน